ของน้องขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อเกาหลีผีน้อยครับวันนี้เสือก่อนครับผม น้องน้อง แค่น้องคือยังไงครับ ไม่เอาไม่เอาเสีย เอาบุญกันต่อครับพี่น้อง แต่อีกหน่อยพ่อลูกน้องลำพูนนะครับพูด ได้อยู่เรียน
เงินถูกขอทำไม มีเงินทองอะไร จะไปสู่ขอเจ้า ตั้งแต่ฟ้า เรา เดียงได้ อะไร อายเป็นหอดเขา คือหน้าเป็นหอดที่ ก็อยากจากไปที่ ที่เปลี่ยนไป หาทำงาน เก็บเงินสู่ขอเจ้าให้ อีกน้องเหนื่อย จะไปสู่ขอโทษ นั่งแต่ฟ้า เอา เรียกได้ ได้ไหม ได้ นานแต่เจ้า เรา เป็นไปเป็นไอ ไอเป็นสนางมาน้องว่าลืมไอเด้อ
บาทนะครับ ขอเสียงพี่น้องมารถหัวสร้างดังๆ
ขอบคุณ
เออ
ไปเข้าห้องน้ำแน่
เออ
ผู้ขายเสร็จอยู่ต่ออีกสองมือ
ก็ต้องเก็บห่านดอกสามือเอื้อนสู้กับรองอิเล็กทรอนในแม่คือตั้งต่อลง
มือเงินผู้ขายเสร็จให้ผู้เจ้าเฮิงนะก็ต้องแจ้งผู้ขายแจ้งผู้ขายเอง
เฮ็ดดีแท้เอาพี่น้องนั่งตึงเบียดหนึ่งนาที
โอ้ยผู้ใดว่ามานอนหัวแจ้งเพิ่นกินเบียร์
คิดยังขนาด
เหล้าขาวเผื่อแล้วหนาวจัง
เราขาว
เนี่ย
ขอพี่ก่อน ลืมหมดสิบถ้าลืมหมดสิบกับหูดค่ะแม่
เพลง
เพิ่นขอเพลง
เพลงบอก ครับเออขอบคุณ
ได้บอกเพิ่นพูดสิบอยู่
คุณเจ้าภาพ
แม่ ขออนุ
ยับมา
ขออนุญาตได้บ่ค่ะ
เออ
ขออย่างล่ะ
ไม่ให้กุญแจเหล้าเสียนะคะ
กุญแจรถ
มอเตอร์ไซค์ แต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
จ้าอะไร
มีสาซื้อพร้อม
เออ
F O R
อ๋อด่าอีปอบ
นี่
เขาเปลือกแท้
นี่แม่ F O R นี่แหละ
ต่อ บอกกู
ฟอร์ด
กูเงินมาเฮ็ดสายของข้ออย่างนี้คือเสียอะไรเสียได้เลย
พวกมันข้อมันหลุดอยู่
เอาพี่น้องกุญแจมอเตอร์ไซค์ไปเสียไปออกหลังงานเด้อ
ว่าไปแล้วถอดหัวไปหากินไก่เหล่าไม่ใช่
ว้ายหามันเป็นตัวอะไร
มันก็เป็นแต่ซื้อ
เพื่อเอาให้กางเกงใน
เออรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะเอาเรื่องหมดสิ้นราคาได้ไอ้เราไปฟังได้ค่ะเด้อ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ไอ้กูเอาอย่างอื่นก่อนกูด้วย
พี่คนสวยกันจะเลยมาขอลืมพูดซิกับผมผมมันเป็นแอนวรดีเลยนี่ พูดต้นพูดสีร่างให้ไหม โอเคพวกยังพอเอาก็ได้ดอก
ครับพี่น้องฟ้าเดินฟ้าใดขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับชาว อำเภอหนองพองอีกเทื่อหนึ่งนะครับเมื่อนั้นก็เรียนที่ตลาดน้องกรุงแล้วเมื่อนี้มาเล่นบ้านโน่นหัวสร้างขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยนะครับมาดามเป็นบอ
อ่า
มาดามลุง
มาดามลุงพร้อมครับพี่น้องนะครับเพื่อน
แล้วคุณใส่
เด
ได้เฮ็ดบุญแต่ละมาดามลุงดี
นั่นเด็กมาดามลุงอะไร
ขอบคุณเหล้าหอมๆจากมาดามลุงสามคม
เอาไงเจะลองบอกเป็นภาษากลางดูเอาขอบคุณแล้วหอมหอม
ฮะ ขอบคุณเหล้าหอมๆจากมาดามรุ่ง
มาดามรู้ รู้รู้ไม่รู้
นี่
เออกสิไม่เขียนสีโพดรู้
มาดามรุ่ง ก็ขอให้ร่ำให้รวยให้สุขีสุขังมีตะตังใช้ตลอดไปนะคร
ครั
บมาดามรุ่งัครับผม
บผม
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณโปรยทานเมื่อวานได้หม้อไฟฟ้าค่ะ
เอาละสิขา
ไม่ได้หม้อไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเกิดไม่ค่อยตีแต่ก็ไม่ได้ว่าอยู่บ้าน
ดี
อันขอโทษเด้อที่ซอนูเราบอกกินไว้
อ่า
เอาแล้วกินยัง
เรากินเหล้าขาวผสมเอ็มร้อย
น่าตัวเอออะไรกินเยอะอะไรกิน
เออเรากินหงเอามารถเอามารถเขา
เขาเขายกขึ้นโซ่
เยอะก่อน
เขายกขึ้นโซ่ซื่อๆเขายก
เอามาเสียเอาให้กูเนาะกูก็ตื่นเต้นมาสั่น ทำแล้วกูแตกคากคากอยู่
แม่จังหวะพอเมืองทั้งผิดว่า
ทางได้ไป ยืนถามแบบหนึ่งสา
ไปไปไหนคะ
กูสงสัยอยู่
ใส่ยังอีก
แม่เอาของโฮมโฮมให้เราจากบาทได้คนที่ตัวสั่นแล้วเนาะหนาว
พูดอีกแล้วแม่
แล้วหนาวไหม จากกูเรียกตัวแล้วแต่รถโคตรได้สั่นกูรู้เรื่องตัวโลด กูขึ้นพ่อจะฟ้องรถคนไม่บอกโฮมรู้สึก
เราเสียเสียกันเงาอยู่ เจ้าเนี่ยโตนสู้ว่าเสียเสียกันเงามากคุณ
เออคือมันจะได้ขึ้นมันเลยเพราะใส่เสกหน้าออกบานเหมือนเลย
เฮ้ย
เออ
หาแม่หนาวคนนี้คอยบอกว่าสันดิเขาสันดิสะดวก
แม่หนีแม่ขอเอาเงินพี่น้องดอกแม่เงินไหลแต่พี่น้องหมอลำกับว่ามวนกัน
อีห่านี่แม่งมันควรจะได้มาสิน้ำมากกับแต่งานงิ้วกัน
พงศกร
ฮะ
พ่ออยู่คือตีนยันอีเหี้ยตัวนี้
ยายาแค่แสดงเกยยาพระสุภาพไปกินอย่างไม่ได้อย่างเตะปากมันเลย
เนี่ย เฮ้ย
อุ้ยแม่เฮียก็อยากเตะลูกเฮียสิ
จระเข้
ก็จะเขต
อ่ะอีหลานนะตัวก็พี่ก็น้องก็ลูก
นี่นะคะ
ฮะ
ให้เพื่อน
ให้เพื่อนก่อนสิมาเพื่อนมา
จะได้เสียสละมาลูก
เพื่อนใครหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว
เพื่อนใครเพื่อนได้หรือเพื่อนกู
เพื่อนเจ้าเหรอให้ขอ
โอ้ อย่ามาเพี้ยนถอดเพราะเป็นเขาเป็นลูกของสามเทียคุณ
เอาอะไรนะตัวก็พี่น้องให้ลูก
สวัสดีครับผมน้องกังฟูรัตภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับ
กำลังใหญ่เป็นบ่าวเสียกำลังแตกนุ่มแล้ว
เอฟซีหลายด้วยแม่ผมต้องไปขายเจ้าบองพี่น้องถามมาน้องกังฟูมาบ่บักลาภาษา
อ่า
แค่ปีละครับลูก
ลา
สิบสองปีครึ่งครับ
ฮะ
สองปีครึ่งครับ
ที่สองปีถึง
เอาไอ้เกิดก่อนเหรอลูก
สา
ไม่ยัง
ได้มาที่สองปีไม่ไหวเป็นมั้ง
โอ้
ไม่อย่างเลย
ผีกระสือกัดปากเลยเนาะ
โลกกันสองคนไหม
โอ้สอนมาสอนกับลูกกับหลานจะความจะมาหาเราจังสั้น
จะถามที่กูอยากพูด
สมัยเปิดสองสามเสียงโป๊ะเนาะ
แม่ไปหาแม่มาบ้านนี้
อายุสิบสองปีครึ่ง
ครับ
เออเสียงแตกนุ่มแล้วถามว่าใส่เปลี่ยนไป
เป็นแล้วครับ
บีดเก่งมั้
บอครับ
เมียนบ่น้องที่ข่าวว่าได้มอไซค์ไหมแท้ จะมีข่าวเด้อลูกเด้อ
ครับ
ใจเย็นเด้อ
พอโค้งโค้งอันตรายมึงโต่งเลยนะ
โอ้ยว่าไอ้ลูกลูกไปหาให้หน้าต้นอะไร
คือพ่อ
ไปกีฬามาเนี่ย
ที่ลามาดิลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะอยากจะขอขอบพระคุณความรักความแพงจากพี่น้องขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาไล่จาก แม่เจ้าภาพด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอ่อ
ขอบคุณแม่สวยด้วยนะคะแม่สวย
ให้ด้วยใจรักแม่จูนบ้านบัวใหญ่
ครับ
ครับโอ
ขอบคุณแม่สวยด้วยนะคะ
้
ค่ะแม่สวยเพิ่นมาตั้งแต่เขาสวนกวางพอดี
สารนางยุสารแม่สวย
แม่สวยเพิ่นสิจ้างอีกหรือยังวะ
แม่ไปแล้วแม่มุข่อยไปเล่นเล่นกับกวางเนี่ยนะ
แสละแม่สวยนางยุแสละ
แม่สวยไม่ใช่ล่ะ
นางแสละแม่สวยไปหางใส่หางหัวที่ไม่ได้แม่ขี้ไล่ทีนี่ เมียแล้ว
เมื่อเราบอก
สละ
บาดเอาเงินมาแจกเหรอเมื่อคือดีแท้ผู้เจ้าคือไม่ได้สัตว์คือเกิดเอาเงินมาแจกเหรอเมื่อบาทเนี่ย
โอ้ยยี่พระกาถาตั้งรับ
โอ้ยมาบอกเป็นตัวเทียบได้อีแม่เมียเพิ่นจะได้ฟังงูไข่ลำ
โอ้ย เออนั่นแหละเมื่อนี้ล้ำเนื้อหนังบอกพี่น้องดู
เกาหลีผีกองก้อย
เกาหลีพี่น้อย
อามานำพ่องหลอกก้อนนี่ก็ล้ำไปแล้วมื้อนี้ก็ได้สิล้ำไหม
เมื่อนั้น เมื่อนั้นเขาล้ำอยู่ตลาดน้องกรุง
ครับ
ค่ะ
ยังก่อ
คิดอันนั้นอันนั้นไม่แน่นะว่าได้
แม่เราก็ได้ลูกไปกันเลย
ในยารับอะไรลูกสะใภ้ไปกระเทยกู
ครับ
อ่า
อยากกูแพ้มู่กูไปเศร้าตัวมาเบอร์สองพันหุ่น
ผู้อื่นเขาก็แต่งแต่แชร์นั่นเพราะว่าดวงพงศกรไล่แต่เขาแต่งงามวัด
เออกูเลย
เจ้ายังได้แต่งก็เป่าหุ่นกิน
เอาวุธกินจังไหนมึงเบิ่งคักๆแม่นางเสริงสางเบิ่ง
เออ
ไปเหนื่อยใจก็ยังนี่
เรื่องแต่อย่าง
เป็นยัง
ไปไอครับก็คือไปกัดเจ้าว่าได้คอยนอนกัดแถวว่าแต่คอยเหนื่อยใจแห้ง
อีลาออกรับเรือมั้งดิ
ออกค่ะ
ออกออกด้านไหนลูก
อันพี่น้องคะที่เราออกเรื่องเรื่องไม่เรื่องหรอกค่ะแต่ว่าที่เราออกเศร้าค่ะ
จ้ะ อีลาออก อ๋อ เศร้าเล่นสิลูก
แม่นค่ะ
เขาคือออกเดือแท้
อัน ได้เล่นเป็นลูก
เล่นเป็นนางเอกหรือตัวโกง
ตัวกลมจ้ะ
เป็นตัวโกงดิเออพิษาที่พี่น้องเขารู้ตัวโกงเขาเล่นยังไงเห็นเพิ่งดูตัวโกง ศูนย์นะลูกอาการศูนย์
พ่อตามพ่อ
นี่ล่ะไม่ต้องเกรงใจนะลูกนะ
เออ
อันนี้คือบทตัวโกง
เดี๋ยวพ่อเรียนให้เบิ้ง
ในบทในเรื่องนี่คืออียังอะไรคือมันเป็นเรื่องธรรมดานะลูก
เออเออ
จ้ะ
หยุดอยู่นี่ อีคอยทำเกิดคน สันดานคือมึงนี่ ไปบ้านกับผัวเขา
เดี๋ยวอันนี้กูคัดค้านกูคัดค้าน
ผัวเขามามากับมึง
เอออันนี้อันนี้อันนี้ถือด้วยอันนี้ทำไม
นั่นแหละผสมน้ำสมเนื้อ
เอา เดี๋ยวกูกระสวยแหม มึงกับเบิ้งนี่กูสวยได้นี่เต็มดาวขาวกูได้สี แต่มึงรู้
อ้าพี่น้องสวย สวยไปเบิร์ด
เอา
เบิร์ดบอกเบิร์ดบอกสิสวย
ให้ลูกเด็ดแหม
ไปละสมน้ำหนาเราเลย
ดูเดี๋ยว นี่ยังอ่ะ
เออจะส่งน้ำหน้าคุณย่าค่ะ
ถึงเวลาแก่แก่แล้วลูก
ตัวคงแม่ไม่ไม่แน่
นางเอกพยายามเด้อลูก
บ่าวดันนี้ย้อนนาแล บ่าวอายอายก็มอง ถูกเป็นออกว่าดีมีทั้งเอิญพี่น้องเราก็มองดอกแสนเสก อันเสียง ว่า
โอ้ยแต่ของหลอกว่าถือขี้
เพื่อนอีกหน่อย บ่าวดันนี้ย้อนนาแล บ่าวอายอายก็มอง ถูกเป็นออกว่าดีมีทั้งเอิญพี่น้องเราก็มองดอกแสนเสก ตรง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 มา อยากเป็นบ่าวบัวลายคน
ไม่เอาผัวหลายคนไม่เอาผัวหลายคนเอาผัวผู้เดียว
กลับมาร่อง
ผัวผู้เดียว
กลับมาร่องก่อนแล้วเหมือนเราแล้วเนาะ
มาแล้วไหน
จังไหนล่ะ
ยืนหน้าเละตรงไหนตรงไหนก่อนไปยืนหน้าเละ
ยืนหน้าแรงแม่ไม่หนึ่งบอก แต่จะบอกว่า จะมาหาหลอกไปทัวร์จ้าเอาผัวคนเดียวลูก
อืม
มีคนเดียว
คนเดียว
คนเดียวต่อจังหวัด
มาลอยเขามาให้
มีผัวผู้เดียวอยู่เราคือมาในขนาด
บักได้อินสัน สะท้อนมันบ่เบิดหนีจักเทีย เอาหลายคนครับพวดเว้ย
เออ จะหาเปิดเพลงสู่พี่น้องฟังในถอบพี่น้องมือนี้
โอ้ยเขาบอกเนี่ยครับ ไปสักพ่อบางครั้งมันต้องมีผู้หนึ่งต้องงานติ บัตรแต่ว่าได้ซื้อไข่มุกไข่บอกจะน้อยได้ไปหยัง
เบิ้งเบิ้งฟรีนะนี่จะเจอ เดี๋ยวทำอาหารยากนำมาลำ
เจ็ดโมงเช้าแถมที่ให้ชั่วโมงหนึ่ง
แถมให้วันชั่วโมงหนึ่ง ปากที่แตกเบียร์ลงไปมาหาเราดู
นี่มันยังขึ้นมาหลายแม่
เด็กมาที่แตกที่กูที่เดือเกือบลงไปได้บาท พระอุทิศไทยมาจากความอยู่
เมื่อนี้จักจักกูพ่อแน่แม่ช่วงตลกกับพ่อแน่นะกับปีแน่
ที่นี่ที่ขา
เออ
เออ
จักกูพ่อแน่แม่เอามือกูสิได้รับสิ่งหลังมาปีนี้นะ
เออเบิ่งรับน้ำกันสอดแจงมันนี่ผู้ตะกอนแถมให้ชั่วโมงหนึ่ง ฟ้าคือขักแต่ว่าเธอ
ว่าข้าจะไหนเขาบอกมีงานวะ
เออย้ำให้เบ้าไก่เบ้ามากย้ำเตยมันจะมาพอแห้งหรอพอแห้งหรอตัว
เอาจังสละพี่น้องถือว่า ครับผม
พอกันช่วงเริ่มเรื่องต่อก่อนพี่น้องขอนแก่นครับให้พี่น้องฟังลำน้ำกันมาเมินกับเกาหลีผีหน่อยจากหมอลำเสียงหกนกพงศกรครับขอบคุณครับ
กองลำเพลิน ดังแน่น แฟนเธอรอ อยู่ทางไหน อยู่ใส่นอกทางอย่ารอหากันแน่ แทนเธอใจยังลาถ้ายังน้อง บอกบอกพี่ มีกันอยู่นาน มีกันอยู่นาน สิคืนบ้าน ผู้บ่มีโอ้ยแฟนได้ จิตจังได นอคนไทย โอ้ยนะ เอ้ยโอ้ยละนา
นี่คือสี สีแดง
ทั้งวันทั้ง